เบื้องหลังฉากสู้รบสุดอลังการในโขนภาพยนตร์ HANUMAN White Monkey ทัพนักแสดงถ่ายทำกันบนฉากผ้าว่างเปล่าค่ะ แน่นอนว่าต้องใช้จินตนาการสูงมาก ก่อนที่ฉากกรุงลงกาหรือว่าฉากใต้บาดาลจะถูกเนรมิตด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก นี่เป็นแนวคิดต่อยอดโขนให้ยืนหยัดข้ามยุคค่ะ โดยผสานของเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ กลายเป็นหนังที่ชมได้ทั้งครอบครัว เปิดฉายวันนี้วันแรกวันพ่อแห่งชาตินะคะ โดยบรรยากาศหน้าโรงหนังที่พารากอนเช้าวันนี้ได้เห็นการรวมตัวอีกครั้งของนักแสดงและทีมสร้างค่ะ เช่น HANUMAN ตัวน้อยวัยสิบขวบก็เพิ่งรับบทมัจฉานุในโขนศิลปาชีพตอนสะกดทัพที่เพิ่งปิดม่านไป ก็ภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดโขนอีกครั้งได้แบบภาพยนตร์นะคะ และเห็นกระแสความสนใจจากเพื่อนๆวัยเดียวกันด้วย ส่วนอีกคนนึงค่ะ คนนี้นะคะ นักแสดงสาวผู้รับบทนางสีดา ได้ทั้งโหนสลิงและถ่ายทอดซีนอารมณ์เรียกน้ำตา ยกให้ฉากนี้ค่ะ ฉากสีดาผูกคอยากที่สุดและน่าดุที่สุด ซึ่งการนำนาฏศิลป์ขึ้นจอเงินเป็นหนัง HANUMAN White Monkey หวังให้โขนยังคงก้าวต่อในยุคดิจิทัล ดังที่นฤมลล้อมทอง หัวเรือใหญ่ศาลาเฉลิมกรุงและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์กล่าวถึงการอนุรักษ์เอาไว้ว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร โขนก็จะตามไปด้วยบริบทของยุคนั้นๆค่ะ
วัฒนธรรมที่ไม่ต้องยึดติดกับจารีตมากจนเกินไป แล้วก็ดัดแปลงไปตามยุคสมัยที่นิยมนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยไม่น้อยหน้าใคร แล้วก็เรามีวัฒนธรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เป็นหนังที่ดีที่สุด แต่เป็นหนังวัฒนธรรมของเราที่ได้ถูกทำขึ้นมาอย่างตั้งใจที่สุด
ฉากอาจจะเป็นกึ่งกึ่งจริงแล้วก็กึ่งเอ่อเอฟเฟกต์อ่า background อะไรเงี้ยค่ะก็ มันก็ต้องใช้จินตนาการขึ้นสูงหน่อย ปกติเราเล่นในในโขนนะคะ ก็ผูกสอนก็จะทำเป็นแค่แบบ acting ว่าผูกคอแต่อันเนี้ยคือต้องผูกจริงแล้วก็กระโดดลงมาจริง หนูก็ยังคือแบบกระโดดทั้งชุดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดเครื่องที่มันหนักอยู่แล้ว แล้วต้องกระโดดแบบอึ๊สลงมาอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ยากค่ะอยากให้ติดตามชมดูในภาพยนตร์ค่ะ อันนี้สวยงามมากจริงๆค่ะ
โขนสะกดทัพก็จะเป็นโขนที่อยู่ในโรงละครครับ แต่ว่าโขนภาพยนตร์ White Monkey อันนี้ก็จะ เอาเนื้อเรื่องรามเกียรติ์เข้าไปอยู่ในโรงหนังเลยครับ เพื่อนก็อยากมาดูเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่า เห็นตัวอย่างแล้วก็อยากมาดู เพราะว่า เพลง แล้วก็ ฉากก็ สวย
<laughs>
แม้ในมุมผู้กำกับไม่ได้คาดหวังให้หนังเข้าชิงรางวัล แต่สำคัญกว่าคือเป็นจุดเริ่มต้นของการนำวัฒนธรรมไทยบันทึกไว้บนแผ่นฟิล์มค่ะ ให้คนเข้าถึงโขนง่ายขึ้นด้วยภาษาภาพยนตร์ โดยได้ทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กระทรวงวัฒนธรรมและศาลาเฉลิมกรุงนะคะ ซึ่งไม่ใช่เพียงคนไทยจะได้ชมค่ะ ฝั่งเพื่อนบ้านลาวก็จะได้เข้าโรงฉายเร็วๆนี้ด้วย และกำลังดำเนินการเพื่อเข้าโรงที่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคต่อไปค่ะ